คือถ้าที่ผมอ่านแล้วผมจำได้คร่าวๆก็มีคนหนึ่งคน ซึ่งมาจากครอบครัวซึ่ง จับว่ายากจนติด แต่ถ้าว่าเด็กผู้ชายคนนี้เป็นเด็กที่มีปัญญา ซึ่งพ่อแม่และครอบครัวพี่น้องเนี่ยเห็นว่าสามารถจะเรียนต่อไป จนจบชั้นปริญญาได้ เพราะฉะนั้นพ่อแม่และพี่น้องทุกคนเนี่ย ได้ยอมนะไม่มีใครเรียนหนังสือ เพื่อจะเก็บเงินหาเงินส่งเสียกับเด็กผู้ชายคนนั้น ให้เรียนหนังสือ ทุกคนเนี่ยคงลำบากพอสมควร เด็กคนนี้ เรียนไปแล้วก็ ศึกษาธรรมะ และก็มีความซาบซึ้งในธรรมะอย่างยิ่ง เมื่อจบได้ปริญญาแล้ว ปรากฏว่า คือเด็กคนนี้พ่อแม่หรือทุกคนเนี่ยหวังเหลือเกินว่าเมื่อจบมาแล้วเนี่ย ก็จะได้เป็นหลักกับครอบครัวทำงานทำการหาเงินหารายได้ส่งเสียน้อง หรืออาจจะช่วยแบ่งเบาภาระในการส่งเสียจากพ่อแม่บ้าง ที่พ่อแม่จะได้สบายตัวขึ้นบ้างเล็กน้อยเพื่อช่วยเหลือน้องต่อไป แต่ปรากฏว่าเด็กคนนี้เมื่อเรียนจบแล้วเนี่ยมีความซาบซึ้งในธรรมะอย่างยิ่ง จนถึงกับ ขอลาพ่อแม่ไม่ทำงาน ขอบวช นะ พ่อแม่เนี่ยก็ ร้องไห้ แล้วก็พยายามคัดค้านแต่ลูกบอกว่าศรัทธาใน พระศาสนาเหลือเกิน นะอยากคัดค้าน ผลที่สุดเนี่ย พ่อแม่ก็ต้องยอมให้บวชซึ่งถ้าด้วยในแง่ของผมที่ผมอ่านและผมฟังดูเนี่ยผมรู้สึกว่าคงจะด้วยความไม่เต็มใจอะไรหนักหนา ทีนี้ไอ้เรื่องนี้ผมกินใจมาก คือผมถืออย่างนี้ครับผมก็ผมถือว่าในความเห็นส่วนตัวของผมนะผมยังไม่ค่อยได้เข้าวัดเข้าวาอะไรนะ ผมถือว่าโลกมนุษย์เนี่ย มันจะต้องมีสองส่วน ส่วนหนึ่งคือส่วนศาสนาส่วนหนึ่งคือ ชาวบ้านธรรมดาซึ่งจะต้องประกอบธุรกิจทำมาหากินคืออย่างผมเนี่ยผมมีครอบครัวผมมีลูกมีเมียเมื่อผมมีมาอยู่ในครอบครัวเนี่ยก็ต้องมีความรับผิดชอบ ต่อครอบครัว มีความผูกพันรับผิดชอบต่อครอบครัวต่อสังคมต่อประเทศชาติ ทีนี้ ในส่วนหนึ่งเนี่ยเท่าที่ผมอ่านที่สำนักเนี่ยนะฮะ อาจจะคนอื่นเขียนหรืออะไรเนี่ยว่าจุดประสงค์เนี่ยต้องการให้คนทุกคนเนี่ยเป็นพระ ผมก็มาคิดอยู่ในใจว่าถ้าในขณะนี้นะฮะผมเนี่ยเป็นฆราวาส ผมประกอบอาชีพ เลี้ยงเมียผมเลี้ยงลูกผมทำความมา ให้ความสุขกับคนบางคน ให้ความช่วยเหลือกับประชาชนบางส่วน และก็ทำบุญบ้างบางส่วนที่มีส่วนซึ่งผมช่วยทนุบำรุงพุทธศาสนา แต่ถ้าหากว่าทุกคนเป็นพระรวมทั้งผมด้วย เราก็ต้องพระก็ต้องไถนา พระก็ต้องทำมาหากินพระก็ไม่มีเวลาที่จะมาปฏิบัติวินัย พระก็ไม่มีโอกาสซึ่งจะ มาให้คำแนะนำชักจูงประชาชนให้ความสว่างเพื่อให้เกิดความสงบใจเพื่อเป็นแนวทางให้โลก เพราะฉะนั้นผมจึงนั่นความเห็นตัวผมถือว่า คนคนนี้ถ้าจะบวชเนี่ยนะฮะ ก็ควรแต่ว่าเมื่อหมดภาระ คือเมื่อเราช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้อง ไอการบวชเดี๋ยวนี้จะทำเดี๋ยวนี้เนี่ยเป็นการถ้าเป็นผมให้ผมตัดสินอย่างโง่ๆของผมเนี่ยผมถือว่าบาป บาปมากๆทีเดียวเพราะว่าเป็นการทำบาปกับพ่อแม่ นะเป็นการทำบาปกับบุคคลอีกส่วนหนึ่งซึ่งทุกคนเนี่ย ช่วยเหลือ คนคนนี้มา นี่ปัญหามีว่า ความเห็นของผมเนี่ยถูกหรือผิดยังไง
ถูกของคุณหมอเหมือนกันมันเรื่องนี้แต่ว่าเป็นงี้นะ
ครับ
อาตมาจะถามปืนสักข้อหนึ่งว่า ทองหนักหนึ่งกิโล
ครับ
ตะกั่วหนักหนึ่งกิโล
ครับ
ถ้าหากว่าเอามาให้คุณหมอคุณจะเอาไหน
ก็คงเอาทอง
เอาทองนั่นแหละมันเป็นอย่างนั้น เมื่อความเห็นเขาว่ามันเด็ดขาดอย่างนั้นมันอันนั้นมีราคากว่านั้นอย่างตะกั่วกับทองคำแล้ว เขาก็ต้องเอาทองคำ อย่างคุณหมอผมจะเอาทองคำทำไมต้องเอาทองคำทำไมไม่เอาตะกั่ว
ก็มันมีค่า
นั่นแหละเขาเห็นมันมีค่ากว่านั้นอันนั้นก็เหมือนกัน เห็นมันมีค่ากว่านั้นน่ะ เขาจึงตัดสินอย่างนั้น มันเป็นอย่างนั้น เรื่องเรื่องนั้นเนี่ย ก็เหมือนกันแค่นั้น อย่างนี้ เราอย่าไปคิดคนนั่นสิคิดแล้วก็ไม่ว่าหรอกแต่ว่ามันจะถูกพิจารณาอย่าง กลัวนะคุณหมอเนี่ยกลัวไม่มีใคร อุปการะกันและมีใครสร้างโรคไปนั้น เขามาจ้างคนไปเล่นดนตรีคุณหมอไม่ต้องเดือดร้อน เขาจ้างแต่คนไปเล่นดนตรีไปไปไปเล่น อย่างอย่างเรื่องดนตรีไม่เป็นอย่างคุณหมอก็ไม่มาจ้าง นะคนจะเอาไปบวชหมดทุกคนไม่ได้ ไม่บวชหมดทุกคนไม่ได้ ของเรานั่นมันเป็นของมันอยู่อย่างเงี้ย เราจะคิดบวชหมดทุกคนได้ไม่ได้ ไม่บวชแค่คนได้ไม่ได้เป็นของไม่ได้ อันนี้เรามองรู้ว่านี่อันนี้คืออะไรมาผลนะคุณ ผลใครมีปัญญาแค่ไหนเอาแค่นั้น ไม่ได้บีบคั้นอย่างนั้นเลย อาจจะมาเคยเคยไปเหมือนกันอ่ะบอกฆ่าสัตว์มันมานะ มีคนมาตอบว่าน้องพ่อเอาพริกฉันทุกวันได้ไม่ได้ ใครจะเอาพริกมาฉันทุกวันได้นี้นะ ไปติดตามจะมาแปลโขลกพริกฉันทุกวันได้ไหมไม่เอาอยู่แล้ว ใครจะมีใครจะมีเวลานำโขลกพริกไปพระฉันอยู่ทุกวันทุกวัน คือไอ้เรื่องเรานี้พูดไปเฉยๆ แต่เรื่องโลกมันเป็นอยู่อย่างนี้เองมันเราจะตัดสินเป็นคนร้ายหมดก็ไม่ได้ดีหมดก็ไม่ได้คนที่มีปัญญาเป็นเลือกเอาในโลกอันนี้ สูทั้งหลายจงมาดูโลกนี้อันนาตการดุจราชแต่รบอันพวกคนเขาทั้งหลายหมกอยู่แต่ผู้รู้หาของอยู่ไม่ ที่ความยืนยันของพระพุทธเจ้าของเราแบบนี้ อย่างนั้นว่ะไอ้เจตนาที่เราออกบวชเช่นนั้นน่ะไม่ใช่เราจะเพื่อว่าให้ ไอ้พ่อแม่เราสูญเสีย ให้ลูกหลานเราสูญเสียให้ตระกูลเราสูญเสียอะไรเลย นะ นึกว่าแหมตระกูลเรายังหมกอยู่ในจมอยู่ในโคลนเหลือเกิน ถ้าเราไม่ออกแต่ตระกูลหนึ่งมันจะปิดข้างมันเป็นไม่ได้แต่ละมันเนี่ยอุตส่าห์ออกไปนี่เพื่อตระกูลเนี่ยทำตระกูลให้ดีขึ้น แต่คนขนาดนึงก็เห็นว่าเสียผลแล้วบาป อย่างคุณหมอเนี่ยแต่คิดในแง่นี้มันก็เป็นอย่างนี้ อาตมาจึงถามโยมว่าตะกั่วนี่มันหนักกิโลหนึ่ง ทองคำหนักกิโลหนึ่งถ้าแบ่งกันใครจะเอาอะไร ก็เปรียบได้ว่า เมื่อเขาตัดสินใจก็ออกบวชตลอดชีวิตของเขาเช่นนั้นเขาเห็นอันนั้นมีราคากว่ามากเห็นโลกทั้งหลายนี่เป็นตะกั่ว ไม่มีราคาเขาจึงไม่เอา เหมือนคุณหมอต้องการทองคำกิโลหนึ่ง ตะกั่วกิโลไม่เอาทำไมเพราะราคามันน้อยหรือที่มันราคามันน้อยไม่มีราคา ก็จึงตัดสินเอาทองคำ เป็นเช่นนี้เป็นต้น ถ้าเราพิจารณาแยกกายแบบเป็นไม่ใช่ว่าเราจะบวชอะไรเพื่อให้ลูกฉิบหาย ให้เมียฉิบหาย ให้ตระกูลฉิบหายให้อะไรฉิบหายไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ใช่อย่างนั้น นะไม่ใช่อย่างนั้นอันนี้คนทำได้ยากเหลือเกินคนที่มีปัญญาซึ่ง ซึ่งมากที่สุด จนกว่าอย่างอย่างคุณหมอเห็นอย่างนี้นะ จนมันกลับตลปัตรกันเลย อย่างหน้ามือหลังมือจึงทำได้ ถ้ายังเห็นเฉพาะอย่างคุณหมอนี่ก็ยังทำได้นะ อย่างนั้น แต่เมื่อเขาทำอย่างนั้นด้วยเจตนาดีของเขาได้ก็ถูกด้วย เรียกก็ถูกด้วย แต่เพราะความเป็นหลักหลักในหลักธรรมะจริงๆแต่ฉะนั้น ถ้าบุญมีพระนาคของเราทั้งหลายนั่นน่ะ เนี่ยก็บาปกันหมดเลยนะเนี่ยพระพุทธเจ้าเราก็บาปกันหมด ถึงแม้ว่าลูกหลานพี่น้องจะมีความทุกข์อย่างไรก็ตามมัน แต่ว่าเราจะโปรดเอาพวกนี้ นะสอนพวกนี้ ให้มาอยู่ในที่สว่าง เมื่ออยู่ในที่มืดมาพอแล้ว คิดเช่นนี้เอาแต่สินใจเดือด เช่นว่า อย่างลูกพันเอกประโมทสุวรรณ เรียนจบมาจากนอกแล้ว ก็ได้มาบวช อาตมา บวชได้ตัดสินจิตเป็นใจไม่ติด ครั้งแรกพ่อไปรวม ลำบากนะ แต่เดี๋ยวนี้ก็ไปวัดบ่อยๆมาบ่อยๆฟังธรรมบ่อยๆรู้เร็วเดี๋ยวนี้ก็ ไม่อยากให้อยู่นี่แล้วอยากมีอัปปะผม ที่อยากให้อยู่ไปไป อันนี้แหละมันคลี่คลายออกมาว่ามันเห็น สิ่งอันใดที่เรามองยังไม่เห็นนั่นก็รู้ว่ามันไม่เกิดประโยชน์อะไรสักนิดหนึ่ง แต่ว่าประโยชน์ในนั้นมันมีอยู่เพราะปัญญาเรามีถ้าคนไม่มีปัญญาก็ไม่เห็นประโยชน์ในเกียรนั้น อย่าอย่าไปคิดรวมดิ ว่าใครตำรวจคนตำรวจเป็นพระกันหมดแล้ว ใครจะอยู่ในโลกนี้โอ้ยมันยิ่งมากเป็นหมอ ยานะยาโลกมันจะบางเลยมันจะหนาแน่นเป็นเท่านั้นแหละอย่าไปคิดว่ามันจะบุกบางในโลกนี้มันยิ่งหนาเป็นไปเถอะ นี่ที่นี่เมื่อท่านบวชมาแล้ว ยังก็มาปราบไอ้ความชั่วทั้งหลายให้คนเข้าใจ นะอยู่เย็นเป็นสุข ไม่มากก็ต้องน้อยช่วยกันทำช่วยกันเอาคุณงามความดีให้เหตุผลอย่าให้เบียดเบียนซึ่งกันและกัน ซึ่งบุคคลทำมาอาชีวะด้วยกันหากินอยู่แล้วนะอย่าไปเบียดเบียนซึ่งกันทุกแง่ทุกมุมเช่นนี้ ถ้าเราไปคิดว่าเออตำรวจกันหมดแต่นั้นก็แย่บวชไม่ได้ ดูนี่มือเลย อย่าไปดึงนี่เลยมันเป็น ขนาดเดียวกันเลยนั่นแค่นี้ เรื่องนี้ก็เป็นอย่างนี้อันนี้ก็เป็นอย่างนี้นี่ตรงนี้ถ้ามันได้เสมอกันมีประโยชน์ไหม นั่นก็มีประโยชน์ประมาณเนี่ย ไอ้ตัวเล็กๆมันก็มีประโยชน์ไหมถ้ามันหากว่ามันไม่เท่าเพื่อนก็ตัดมันทิ้งซะ ไม่อยากให้ตัวแกะขี้ประโยชน์ไปกันไหน มันมีประโยชน์ทุกเนี่ยทุกมุมถ้าเราไปคิดเช่นนั้นไม่ได้แล้วมันรวมกัน โลกเป็นไปนั่นไม่ได้อย่างนั้นก็ไม่เป็นโลก อย่างนั้นก็โรคไม่มีไม่เป็นโรคแล้ว มันไม่เป็นโรคไอ้เพราะว่ามันเป็นโรคอยู่มันถึงเป็นอย่างนี้ ไอ้ถ้าไอ้ตรงนั้นที่มันถูกสอนให้เห็นที่ถูกมันก็เห็นไม่ได้ไอ้พูดที่มันไม่เห็น ไอ้ตรงนั้นมันผิดสอนแต่ตรงนั้นมันผิดมันก็เห็นไม่ได้ บางคนตรงนั้นมันผิดพอเห็นเนี่ยเดี๋ยวรู้จักตรงนั้นมันถูกรู้จักบางคนรู้จักผิดถูกเลยก็ได้ อย่าไปกลัวเลยลูกมันจะเบาบางฮะ อย่าอย่าเข้าใจว่าไอ้คนจะหมดคนสร้างโลกต่อไป
ผมผมเข้าใจครับผม
เออ
เนอะคือเนี่ยมันมีหนึ่งอันนะคือผมมีพระเป็นเพื่อน
ใช่
เพื่อนผมเป็นพระผมก็เรียกผมเพื่อน นะ ก็คุยกัน ผมเรื่องการทำบุญ ผมก็บอกว่าผมเนี่ยไม่ค่อยได้ทำบุญ แล้วก็อยู่ไกลกันนานๆก็มาถวายด้วยเอง พูดกันเนี่ยก็ ผมก็ฟังแล้วหลักการก็ถูกต้องเลยพูดกันว่าการทำบุญเนี่ย ผู้ทำบุญอย่างที่ ผมเห็นเนี่ยนานมาแล้วเนี่ย บางคน ยากจนไม่มีจะกิน
ใช่
ไอ้ลูกเต้าไม่มีจะกินอยากกินเลย เงินเนี่ยเก็บไว้ซื้อทุเรียนให้พระผมก็ถามว่าถูกป่ะ เพื่อนผมบอกผิด การทำบุญนั้น จะต้องทำโดยไม่เป็น ภาระ ไม่ใช่ไป คล้ายๆว่าแหมไอ้ลูกหลานไอ้คนเราเนี่ยอยากจะกินหรือไม่มีจะกินแต่อยากกินเลยให้พระท่านฉันเถอะได้บุญนะ พระเรื่องผมว่าผิดการทำบุญต้องทำในสิ่งซึ่งเราสามารถทำได้ และไม่เป็นภาระต่อผู้อื่น นะฮะที่สุดท้ายก็ว่าที่ผมติดใจเรื่องของ คนที่ได้ปริญญาแล้วไปบวช ผมก็มีถือรู้ที่ผมรู้สึกหนึ่งอันว่าการทำบุญเนี่ย ควรจะเกิดความสุขในใจ ทั้งตัวเราและผู้อื่น นะไม่ใช่ว่าแม้ผมไปล้วงกระเป๋าคนนี้มา เอาไปทำบุญไอ้คนนี้จะเอาสตางค์เนี่ยไปรักษาลูกลูกจะตายที่โรงพยาบาล นะผมไปเอามานั่นเพื่อเกิดความทุกข์กับคน ชั้นเดียวกันเนี่ยที่ผมติดใจว่าทำไมผม ถึงมีปัญหาว่าไอ้ที่ได้ปริญญานี่แล้วไปบวชพระเนี่ย ได้บุญผมเข้าใจที่หลวงพ่อ เอ่อสอนผมเมื่อกี้นะครับแต่ทีนี้ที่ผมติดใจหนึ่งอันคือว่าถ้าจะทำบุญแล้วไม่ควรจะ มาเป็นเชิงว่าเป็นบาปนิดๆจึงว่าคนอื่นมีคนพวกหนึ่งต้องมีความทุกข์ ถ้าจะทำบุญเนี่ยควรจะเกิดความสุขความอิ่มเอิบใจทุกฝ่าย เพราะฉะนั้นการที่ พระที่ท่านบวชที่ผมว่าเนี่ยนะอิงจะไปเทศนาเผยแพร่หลักธรรมอะไรต่ออะไรแต่ผมถ้าหากให้ผมดูแล้วง่ายๆแล้วผมว่า พระผมเนี่ยยังเด็ก เอาอันที่หนึ่งนะยังเด็กมีหลวงพ่อกับอาจารย์นี่ก็มีใครก็มีเยอะ ซึ่งทำหน้าที่เผยแพร่ธรรมะ แต่จะมาทำตัวเนี่ยจะมาทำตัวเหมือนพระพุทธเจ้า นะเหมือนว่าตัดราวอุนตัดไปพระมเหสีไปออกไปบวชนั่นมันพระพุทธเจ้าท่านเป็นผู้นำศาสนาเป็นศาสดาของเรา คนซึ่งทำทีแรกเนี่ยคนอื่นยังมองไม่เห็น นะยังมีกิเลสมากยังมองไม่เห็นทางที่จะเกิดความสุขกับคนส่วนใหญ่ก็ได้เหนี่ยวรั้งไว้ ไม่ให้พระพุทธเจ้าออกบวช แต่ในปัจจุบันเนี่ยหลวงพ่อก็มี อาจารย์โน้นอาจารย์นี่มีเยอะจะซึ่งเผยแพร่ธรรมะมีเราจึงอยู่ได้ทุกวัน เพราะฉะนั้นคนคนนี้ไม่สำคัญ ขนาดหลวงพ่อเห็นขนาดที่จะทำตัวเหมือนพระพุทธเจ้า ที่ทำไมผมจึงตำหนิผมตำหนิว่าการทำบุญโดยไม่คำนึงถึงเวลา ถ้าหากเรารออีกสองปีสามปีห้าปี ถ้าคนเราเนี่ยยึดมั่นพอไม่เสื่อม ไม่เลิก นะเราต้องยึดมั่นปฏิบัติธรรมไปจนถึงเวลาสมควรเมื่อจะไม่เกิดความทุกข์กับผู้อื่น เมื่อจะไม่เกิดความลำบากใจกับผู้อื่นเมื่อจะเกิดความอิ่มเอิบในศรัทธากับทุกคนแล้วจึงจะเป็นเวลาซึ่งควรจะบวช ที่ผมตำหนิเหลือเกินคือการเลือกเวลาไม่ถูก เนี่ยที่ผมถือว่าเป็นบาป เนี่ยเหตุผลที่ผม ต้องกราบเท้าเตียนหลวงพ่อเนี่ย
ใช่
ผมว่าเวลามันผิด
ทีนี้หาคนยังไงที่จะรู้เวลาเนี่ย
คนคนนี้ครับถ้ายึดมั่น อีกเจ็ดปีเนี่ย ก็บวชอย่างนั้นเป็นคนดีแต่ถ้าหากว่าเจ็ดปีแล้วเลิกไปมีเมียไปกินเหล้าผมว่าคนเองไม่ควรจะไว้
จะหาที่ไหนมีแล้ว อยากใจเป็นเงินทุกคนทุกคนมา ถ้าหากเขาเว้นว่า เจ็ดปีจึงบวชไอ้ความตายมันจะรอไหม
ไม่รอละ
เขาเห็นอย่างนี้เห็นไหมก่อนเขาจะไปเนี่ยไอ้ความตายเจ็ดปีตายไหมมีสัญญากันไหม มนุษย์เกิดมาจะตายเนี่ยเจ็ดปีจะบวชจะอะไรต่ออะไรกันมีสัญญาไหมว่าว่าคนหนึ่งเขาเห็นอย่างนี้ทำไง เขาไม่ไว้ใจในชีวิตของเขาแล้ว เพราะมาทุกๆคนไม่มีสัญญาทุกคนนะ เจ็ดปีแปดปีตายไม่มีไม่รู้เรื่องเลย เขามองไปไม่เห็นแล้วไอ้ตายของเขานี่เขามาไม่ไว้ใจในความตายของเขาแล้ว ถ้าหากว่าเขาเห็นอย่างนี้เขาก็เบื่อของเขาตรง เนี่ย เออเนี่ยถ้าหากว่าคนนั้นเขาเห็นอย่างนี้ไม่เห็นเหมือนเราเราจะต้องอาศัยหกปีเจ็ดปีเป็นการถึงเวลาอาการนิโกเรื่องการตายมีการมีเวลาไหมถ้าหากว่าคนนั่นก็เห็นอย่างนั้น จะให้เขาทำยังไง
คือที่ผมเนี่ยที่ผมถือว่าเห็นแก่ตัว
เออ
คนคนนี้เห็นแก่ตัวคืออะไรไหมเห็นแก่ตัว
เนี่ย
ครับเพราะว่าอะไรไหม จะเอาความสุข คือความสุขของ
นี่
ในพุทธศาสนากับตัวคนเดียว
อืม
นะ
ถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นก็ทำวิได้ดีกว่า อย่างคุณหมอนี่ก็เรียนเป็นหมอก็เรียนแก่ตัวอันนี้
ถูกครับ
หรือ
ถูก
นะ ทำไมเมื่อคนยังมีตัวอยู่เห็นแก่ตัวนุก็มีอยู่แต่มาคนทำสีด้านไม่เห็นแก่ตัวก็มีอย่างพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยไม่เห็นแก่ตัว ท่านทำลายตัวของท่านคำที่ว่าตัวตัวตัวนี่คือสมมุติขึ้นมาเฉยๆ คนที่ทำในขนาดนั้นเพิ่งจะไม่มีตัวเนี่ยนะ พวกเรามีตัวอยู่แต่นึกว่าเขาจะมีตัวเหมือนเรา เราก็นึกว่าเขาเห็นแก่ตัว แต่ตัวของท่านท่านก็ว่าไม่มีแล้วมีดินมีน้ำมีไฟมีลมไม่มีตัวนะ ไอ้คนที่เห็นเป็นตัวนี่ก็ยังเห็นว่าดินน้ำไฟลมเป็นตัวเป็นตนเป็นคนเป็นเขาอยู่อย่างนี้ คำพูดอย่างนี้มันก็ความเห็นมันก็ไม่ถูกกันแหละมันก็ไปกันเรื่อยๆเนี่ย แล้วพระเจ้าจุดที่สุดของท่านไม่มีตัว มีดินมีน้ำมีไฟมีลมไปชุมกันเป็นก้อนหนึ่งเท่านั้น ตัวสัตว์บุคคลไม่มีอย่างนี้ ถ้าหากว่าความนั้นถึงจุดนั้นน่ะ จะให้เขาแก่ตัวอะไรยังไง เพราะมันไม่มีตัวแล้ว เราที่เห็นแก่ตัวก็เพราะเรามีตัวอยู่อย่างนี้ จะพูดถึงเรื่องไม่มีตัวก็ไม่รู้จัก เรื่องของนิสัยมนุษย์ในโลกนี้กับเรื่องที่มันพ่วนไปมันต่างกัน เช่นอาการที่อาตมาจะพูดสักคำสองคำให้คุณหมอฟังว่า คนเราทุกคนเนี่ย ถ้ากล่าวคำหนึ่งว่าเดินไป ก็รู้ ถอยกลับก็รู้ หยุดอยู่ก็รู้ ถ้ามีคำอีกคำหนึ่งพูดขึ้นมาเองว่า เดินไปก็ไม่ใช่ ถอยกลับก็ไม่ใช่ หยุดอยู่ก็ไม่ใช่ จะอยู่ยังไง พูดคำนี้ว่าแฟนเราเดินไปฟังเราก็รู้จัก ถอยกลับเราฟังก็เข้าใจ หยุดอยู่เราฟังก็เข้าใจ แต่มีคำสองขึ้นมาว่าเดินไปก็ไม่ใช่ ถอยกลับก็ไม่ใช่ หยุดอยู่ก็ไม่ใช่ จะเป็นอะไร คนนี้ถึงจุดนี้คนนั้นถึงจุดนู้น นี่มันเป็นอย่างนี้มันจึงว่าเรื่องนิสัยของโลกกับเรื่องธรรมะที่สูงสุดนี้มันเอื้อมมือไม่ถึงแต่แล้ว เดินไปก้าวไปแล้วรู้จักถอยกลับแล้วรู้จักหยุดอยู่เรารู้จักไม่เดินไปไม่ถอยกลับไม่หยุดอยู่นี่เราไม่รู้ ได้ยินเฉยๆก็หายไป ตอนนี้แหละองค์มนุษย์ที่ไม่รู้เรื่อง มันจะมีปัญหาสับสนอยู่มากมายก่ายกองเลยอันเนี้ย แต่คำพูดชนิดนี้นะเป็นเป็นคำพูดของโลกุตระเป็นคำพูดของพระอริยเจ้า ถ้ามันโตขึ้นมาแล้วขนาดนี้เอาทำไมแต่ก่อนเราเป็นเด็กไหมเป็นเด็กเด็กเล็ก นี่เมื่อเราโตขึ้นมาขนาดนี้เราเราคำนึงถึงเราเป็นเด็กมันเสียดายไหมที่เราเป็นเด็กทำไมถึงมันกลายมาเป็นอย่างนี้ได้ ก็เพราะมันเป็นอย่างนี้มันมีอาหารเข้ามาอย่างนี้เรื่องของมันนี่เรื่องของโลก ที่นี่มันพูดมันไม่เข้าจุดกันนะนี่แต่มันมีอยู่ทุกคนนะ ที่มนุษย์ทั้งหลายที่ทำเนี่ยเรามีเหตุผล จริง แต่เมื่อทำเหตุผลเรื่อยๆเรื่อยๆไปนะเหตุผลคนมันต่างกันคนโง่มันก็มีเหตุ เหตุผลเหมือนกันคนฉลาดก็มีเหตุผลเหมือนกัน ไอ้คนฉลาดก็มีเหตุมีผลคนโง่มันก็มีเหตุมีผลทั้งนั้นล่ะ ได้ความว่าเหตุผลนี่จบไปได้ เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสขึ้นมาแต่ ข้าพเจ้าทำนี่นอกเหตุเหนือผล นอกเกิดเหนือตาย นอกสุขเหนือทุกข์ นี่จะดีอย่างไร มันอยู่คนละที่กันนี่นะมันอยู่คนละที่กันนี่ อย่างว่าคุณหมอนี่แหละแต่ก่อนเป็นเด็กเคยเล่นลูกโป่งไหม เป็นพวงลูกโป่งก็สบายล่าเดินในลูกโป่งไง นะเอ้ ทีนี้เมื่อโตมาขนาดนี้แล้วนะ ไม่ตายก็ดี ไม่คิดอยากจะเล่นของอย่างนั้นทำไมที่ไม่อยากเล่นเพราะว่ามันไม่เป็นประโยชน์แน่นี่มันโตมาแล้วใช่ไหม ถ้ามันมีประโยชน์ว่าเรายังเป็นเด็กอยู่ในขณะนั้นนะสมรุ่นในขณะนั้นเราเห็นลูกโป่งนี่เป็นราคาเหลือเกินเล่นสนุกสนานเฮฮาเฮฮากันอยู่ไม่รู้เรื่อง แต่ว่าเมื่อเวลาลูกโป่งมันแตกก็ร้องไห้เลย ทำไมเป็นงั้น ไอการเล่นในสิ่งทั้งหลายเรานี่แหละเรียกว่าจิตของเราไปจดจ่อที่นี่วัยของเรามันครอบกันมากายกันมาเลยกันมาเป็นขนาดนี้นะคุณหมอที่จะเล่นลูกโป่งอย่างเด็กไหม นี่มันจะเป็นอย่างนี้จะแก้ปัญหามันยังไงเมื่อเขาเขาคิดขึ้นอันที่เขาคิดนั่นน่ะ คุณหมอก็ต้องบอกว่าผมไม่อยากเด็กกับทำมันไม่เกิดประโยชน์ เด็กทำไม มันไปขัดเด็กนี่น่ะ หมอเป็นประโยชน์เด็กมันก็เถียงคุณหมอดิ มันเป็นประโยชน์ของมันนี่จะทำไงล่ะ นี่ใครจะชนะใครจะถูกใครจะผิดเนี่ย เด็กมันก็ถูกของมันอย่างนั้น ผู้ใหญ่ก็ถูกของอย่างนี้มันอยู่กันในครอบอย่างเนี้ย มันจะต้องเป็นอย่างนี้ เนี่ย นี่ ถามปัญหาวันนี้ดีไง แต่มันอยากให้ถามได้หลายปัญหานี้ มันให้มันกระจ่างซะมันควรได้เรื่องกันนี่มันควรได้เรื่อง
ผมผมก็พอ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 จะเห็นพอจะเห็น
เออเออนั่นแหละ
นะนะทีนี้ผมพอผม
เอาเอา
ผมถืออีกหนึ่งครับ ไอ้นี่ที่ผมยึดถือเองนายนี้มันต้องย้อนหลังแบบเนี่ย เมียผมเนี่ยนะ
เอาเอา
ไอ้โยนป้ายเนี่ยนะ เมื่อสัก สิบกว่าปีแล้วเนี่ยนะ โอ้โหวิ่งรดน้ำมนต์จริง นะผมก็ถามว่าผีเข้าเลย ผีว่าไปทำชั่วทำอะไรโอ้เลวมา ผีสามมันเข้าที่ต้องวิ่งรดน้ำมนต์จริงๆวิ่งรดจริงแต่ชวนผมไปผมบอกกับผมเนี่ย อ่าผมไม่ได้ทำบาป เนี่ย ในฐานะการงานของผมอาชีพของผมเนี่ยผมต้องช่วยคน ตอนนี้เป็นกุศลอย่างหนึ่ง และการทำงานของผมโดยทั่วไปเนี่ยผมทำโดยตั้งใจจะทำดี ถ้าผิดพลาดไปเนี่ยไม่ได้ตั้งใจ นะเกิดจากความรู้เท่าไม่ถึงการหรือเกิดจากความพลาดพลั้งซึ่งไม่ได้ตั้งใจให้เกิดผลเสียหายผมว่าผมไม่บาปอ่ะ นะเพราะผีก็ไม่ฆ่าบาปก็ไม่ได้ทำผมไม่นับอนุโมทดีนะอันนี้ ผมถืออยู่เหมือนกันว่า พระศาสนาเนี่ย ไม่ว่าศาสนาไหนก็ตามสอนให้เราเนี่ยมีความเมตตา นะเป็นผู้ประพฤติมืออย่างที่ทั่วโลกเขาเชื่อนับถือนะและพยายามเป็นผู้บริสุทธิ์ ถ้าหากถึงขั้นหนึ่ง เมื่อเรามีความเห็นตัวตัวผมนะ หมดภาระแล้วทางโลก หมดความรับผิดชอบแล้ว นะ ถ้าเราอยากจะไปหาความสงบที่แท้จริงออกบวช ออกบวชเสีย นะเราจะอยู่ในที่สงบ อันนะแต่ว่าในเมื่อเราไม่มีกังวลว่า เอ๊ะลูกจะต้องเสียค่าเรียนเนี่ยจะทำยังไงผมก็ต้องหัดเป็นหมอดูหรือว่ารดน้ำมนต์ทำเสน่ห์ไปอย่างนั้นมันไม่ถูกนะ เอาผมว่า ผมจึงถือหนึ่งอันว่า ทำบุญเนี่ย จะได้บุญหรือไม่ได้บุญเนี่ยอยู่ที่ใจ ถ้าใจเราเนี่ย บริสุทธิ์เราทำอะไรด้วย ไม่ได้คิดมุ่งร้าย นะไม่ได้คิดร้าย ทำภาพค้างไปไม่ได้สมน้ำหน้ามัน นะแต่มีความเวทนาพยายามแก้ไข เป็นการกระทำที่ ที่น่าจะ บริสุทธิ์พอ ทีนี้ไอ้การแสดงเช่น ไอ้บวชถึงคราวเนี่ยอายุครบเนี่ยปั๊บบวช บวชส่งส่งไปน่าคือบวชตามธรรมเนียมซึ่งเขามีเอาไว้ แต่ว่าใจเนี่ยมันอาจจะยังไม่สงบพอ นะหรือว่าไม่บริสุทธิ์พอหรือว่า มีกังวลหรือเป็นภาระที่ผมถ้าแต่ผมจำไม่ผิดเนี่ย เราจะบวชเนี่ยจะต้องได้รับอนุญาตนี่ไอ้อนุญาตเนี่ยควรจะได้ความเต็มใจ ไม่ใช่ไปอ้อนวอนบังคับพ่อแม่ไม่เอาละจะบวชละ ถ้าขืนอยู่ไปก็จะเป็นน่าเป็นการบังคับ ซึ่งผมว่าทำให้เกิด เนี่ยผมถึงว่าถ้าจะทำจะบวชให้ในกุศลอะไรจริงหรือว่านั่นนะอยู่ที่ใจการทำบุญทั้งหลายเนี่ยอย่างผมเนี่ยโอกาสผมขี้เกียจตักบาตรเลยตามบาตรไปกิน เมียผมตักบาตรทุกเช้าผมไม่ขี้เกียจคือขี้เกียจถอดรองเท้า แต่ว่าใจเนี่ย ไม่ได้คิดอกุศล นะไม่ได้คิดบาป เนี่ยผมถึงถึงอยู่หนึ่งอัน ให้ทำบุญให้ตายเนี่ยนะใจผมนึกเนี่ยตักบาตรให้ตายไปแม้ถ้าหักใจมัน ยังมีแต่ความโลภความหลงความจุกจิกจุกจิกหรือทำให้คนอื่นเป็นทุกข์เนี่ยผมว่า เลิกทำบุญซะดีกว่ามาหัดทำให้ ใจสบาย ทำให้คนอื่นเกิดความสุข จะผิดเนาะ
อันนี้เยอะเลยนะ มีสองกระทงนะหนึ่ง โยมแม่บ้านหาแก้วก็ไปอยู่
มันโลกตัว
เออ
ไปไหน
ไม่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ
ไป
เออ
มีความสุข
เออเออเออนั่นแหละยกมาอาจารย์มามา แต่มาจะพูดให้ฟังจะแก้ให้ฟัง นะทำไมต้องทำอย่างนั้น อย่างคุณหมอนะ เออ อย่างคุณหมอนี่ ไก่ ในบ้านนั้นมันนั่งของเรา ไล่มันไล่ เอากางเกงให้มันมันก็ไม่เอา เอาเสื้อให้มันไก่มันก็ไม่เอา จะเอาอะไรให้มันดี
แล้วเอาก็เปลือกให้
แล้วก็เปลือกให้มันนี่มันเป็นประโยชน์ของไก่เห็นไหมเท่านั้นแหละก็มีประโยชน์แล้ว นี่เขาต้องการนั้นนั้นคือว่าดีเฉพาะมนุษย์ กางเกงเฉพาะมนุษย์เขายังไม่ถึงมนุษย์เช่นนี้เขาต้องการกระเปลือก มาหาเราเอาเสื้อให้ไก่ เอากระเปลือกไอ้กินจะดีกว่า ดีใช่ไหม ต่อไปเนี่ยเริ่มต้นมันไปก็จะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นมาเป็นมนุษย์ ถ้าเป็นมนุษย์แต่เอากระเปลือกไอ้กินก็จะไม่กิน นี่เริ่มแรกมันเป็นเงี้ยทีนี้ อ่าที่คุณหมอว่าอันนี้ตัววงหนึ่งแต่ตรงที่สองว่า เอ่ออะไร เออ ว่า ผม ไม่อยากจะทำบุญหรือทำบุญเอาจิตผมเป็นบุญกุศลเลยนะ แต่ว่า ถ้าหากว่าคุณหมอเป็นคนขยันนะ เป็นคนขยันนะ จะอดทำการงานได้ไหม จะอดกวาดบ้านได้ไหม อดล้างชามได้ไหม อดทำอะไรดีๆได้ไหมถ้าเป็นคนขยันนั้นแล้วพูดถึงคนเกียจคร้านนะ
ไม่ต้องทำตลอด
นั่นแหละก็ต้องเป็นอย่างนั้น ผู้ที่มีศรัทธาแล้วนะก็ดีแต่ว่าพูดคุณหมอเกินประมาณไปนะก็ถูกเหมือนกันให้รู้จักประมาณ ให้รู้จักพอให้รู้จักประมาณทำจนเกินเหตุแต่ไม่มีเหตุมีผลก็ไม่ได้ แต่ว่าผู้ที่มีศรัทธาได้ต้องตักบาตรหรือใส่บาตรหรือไหว้พระอะไรเนี่ย คือคนนั้นมีศรัทธาเต็มเปี่ยมหมดเนี่ยไม่ได้ทำในคนโง่ ทำแต่คนมีปัญญา จึงได้เปรียบว่าคุณหมอนี่เป็นผู้ที่ขยัน ที่สุดแล้ว ไม่เกียจคร้าน ในทางที่ชอบนะ เห็นบ้านมันรก จะอดกวาดได้ไหม เห็นชามเติมปกจะอดล้างได้ไหม เห็นสุนัขมันมาขี้ใช่ไหม จะเอาไว้งานหรือหรือจะทำไงดี คุณหมอจะต้องหยุดไม่ได้ ในฐานะที่ไม่ใช่เขาทำตามที่เป็นอย่างอันนี้ก็เหมือนกันอย่างนั้นก็คิดอย่างนั้นอันนั้นทำไมถึงทำอย่างนั้นมันแสดงออกจากจิตที่คนขยันหมั่นเพียร จะต้องเป็นอย่างนั้น ถ้าว่าเขาใจฟุ้งไปเฉยๆเนี่ยไม่รู้เรื่องก็ยกให้ ถ้าเขาทำมีเหตุผลอย่างนั้นอย่างคุณหมอน่ะ ทำไมเช็ดขี้ไก่ทำไมเช็ดขี้หมูทำไมเช็ดขี้หมาทำไม นะก็เพราะว่าไอ้คุณหมอนี่เป็นผู้ที่รอบคอบในทางที่ดี เป็นผู้ที่ขยันหมั่นเพียรอยู่แล้วเห็นในเกกามันต้องทำให้มันสะอาดถูกต้องมันแสดงออกมาในที่นั้น ไม่ใช่ว่าทำส่งไปเฉยๆเท่านั้นมีเหตุผลอย่างนั้นอันนั้นก็ยกของเขา เจ๊ก็ไปทำอารมณ์นำบนนำบนก็ให้แต่ว่ามันฐานะมันเป็นไก่จะทำไงล่ะ เออ เออท้ายได้ทำเป็นไก่แล้วคุณหมอจะเอาอะไรมันมันก็เป็นไก่มันไม่เอาทำไงมีกระเปลือกกระโปยมันกินต้นดีกว่ากินมันก็ไปให้มันสบายก่อนต้องแยกไว้โดยระดับอย่างนี้ นะจึงเรียกว่าผู้รู้รอบ รู้รอบไอ้ฉะนั้นอันนี้ก็ให้คุณหมอไปพิจารณา นั้นดีวันนี้ดีมากเลย มามามาสองหนยังไม่เคยตามปัญหาเลยอยากเออดีให้ให้มันออกให้หมดนะลูก เป็นส่วน อันนี้ให้ออกหมด